เอาละครับเป็น Talk of the Town จริงๆนะฮะกับลำยอง
ค่ะ
โอ้โห
ลำยองอ๋อ
ลำยอง fever กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่แน่นอนสองนักแสดงเจ้าบทบาทนะฮะ
ค่ะ
ครับเจ๊
ที่เป็นกระแสที่พูดถึงอย่างมากกับการประทะคารมฝีปากกันเนี่ย
อืม
จนคนดูเนี่ยอินติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองขอต้อนรับพี่แอ๊วอัมพาภูสิทธิ์อโยทัศนทัศวรรณนะฮะเสนีวงศ์ณอยุธยาครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ย่าปั้นกับยายแลนั่นเองในละครลำยองโอ้
นั่นไง
ยาปั้นก็คืออโยเล่น
โห
ฮะ
ใช่ฮะ
ยายแลก็คือ
ยายแลก็คือแม่แอล
แมว
นี่ไง
แม่แอ
เล่น
ใช
ลนะฮะ
โอ้โหเล่น่เล่นกันแบบว่าสมบูรณ์ทั้งสองท่านนี่ถือว่าเป็นเป็นคู่
อ่า ค่ะ
คู่อีกคู่หนึ่งที่คนพูดถึงคือเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องปะทะคารมกันตลอดเลย
ใช่คนเขาจ้องคอยดู
อ่า
ฮะ
คอยดูให้เจอกัน
ฮะ
ใช่
ค่ะเขาจะเชียร์กันอะไรอย่างเงี้ยเชียร์ให้ยายปั้นตบยายแล
เพราะว่า
โอ้แล้วจริงๆได้ในโอกาสจริงๆได้มีตบไหมคะ
ถูกถูก
ไม่ไม่
ไม่มีใช่ไหมมีป่ะคะ
มีมี เอาเงื้อปั๊บแลหนี
ไม่มี มีแต่ว่าคือเนี่ยเขาจะเข้ามาอะไรทำแต่เขากลัวกลัวกล้านะเขาเก่งแต่ปากไง
อืม
เก่ง
อืม
อ่า
แต่ปาก
แต่เขาก็ไม่
อ่า
ขโมยเก่งด่าเก่งกินเหล้าเก่งอะไรเก่งพอคราวนี้เอาจริงหนี
กล้าไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืม
หนี
เขาบอกว่ามีฉากขั้นเทพของสองรุ่นเก่านะในละครทองเนื้อเก้าเนี่ยยายแลกับ
อ่า
อืม
ย่าปั้นที่แบบโอ้โหปะทะกันจนถึงที่สุดเขาบอกพี่แอลนี่เครียดเลย
ในเรื่องเนี่ยแม่ปั้นจะต้องว่าเพราะจริงๆแล้วสันเนี่ยคือลูกชายเขากับ
อืม
ครับ
ลูกสาวเราที่เป็นผัวเมียกัน
ฮะ
มีลูกแต่นี้ลูกชายลูกชายของแม่ปั้นเนี่ยจะเอาหลานมาเลี้ยงเองนางลำยองลูกเราก็บอกอุ้ยมึงก็ต้องเอาให้เป็นเงินสิ
ห้าหมื่นเลยนะ
เอา
ตอนแรกสองหมื่นห้าตอนหลังนี่มึงเลี้ยงมาอีกหลายวันหลายหลายปีเป็นห้าหมื่น
เอาอย่างนี้เราไปดูฉากเด็ดๆกันไหม
ไปดู
ฉากนี้เด็ด
เรามีฉากเด็ดๆให้ดูกัน
ใครดูก็ด่าอีแรงทั้งนั้นเลย
ฉากนี้ดูร้องไห้เลยนะเออ
ดูเลยค่ะ
สั่งสอนลูกให้สันดานเสียตั้งแต่เล็กแต่น้อย พ่อแม่เป็นยังไงลูกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วมึงจะฟื้นฝอยหาตะเข็บไปทำอะไรฮะครั้งนี้กูเห็นแก่ไอ้วันจริงๆ กูยังด่าอีลำยองไปกับมุงโกยเลย
มึงเพิ่งด่าเหรอ มึงด่าลูกมึงเป็นด้วยเหรอ
กูด่ามันสิกูเป็นแม่มันนี่กูต้องด่าเลย
แล้วทำไมมึงเพิ่งมาด่าฮะ มึงเพิ่งด่าเป็น หรือว่ามึงเพิ่งเป็นแม่มัน มึงยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นแม่มันอีกเหรอฮะอีแหละ คนเป็นแม่น่ะนะ เขาต้องยื่นสิ่งดีๆให้กับลูก แล้วนี่มึงสอนลูกยังไงให้มันเป็นคนอย่างนี้ไปได้ฮะ
กูไม่ได้สอน
มึงยังมาเถียงอีกเหรอ มันขี้เกียจเพราะใคร เพราะมึงไม่เคยใช้มันทำอะไรเลย มันกินเหล้าติดเหล้าเพราะใคร มึงจะเถียงอีกไหมอีแหละเพราะมึงนั่นแหละ
ถ้ากูรู้ว่ามันโตแล้วเป็นอย่างเงี้ย กูก็เอาขี้เถ้ายัดปากให้มันตายไปตั้งแต่เล็กๆแล้ว
กูก็อยากเอาส้นตีนยัดปากมึงเหมือนกัน มึงยังเถียงอีกไหมมันไม่ใช่ความผิดของมึงให้อีแหละ
กูไม่ได้เถียงมึงสักคำหนึ่งเลยกูเถียงมึงทันไหม มึงด่ากูเอาด่ากูเอาอย่างเงี้ยแล้วให้กูทำยังไงล่ะฮะ จะให้กูบีบคอเหยียบยอมมันตายเลยไหม
บีบคอมึงก่อนเลยอีแหละ
เออเป็นไงล่ะ
โอ้โห
แต่ก่อนหน้านี้
เถียง
ครับแม่
โอ้โหอืม
ก่อนซีนนี้แม่ต้องไปหาลำยอง
ค่ะ
อืม
บอกใจเราเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเถอะลูกให้เขาไปเลี้ยงเถอะยังไงอย่างน้อยเรารักหลานเราก็เห็นอนาคตหลานจะดี
อืม
อีนางลูกสาวดันแรงบอกมันจะเอาเจ็ดหมื่น
มันไม่ให้อ่ะ อ่า
อืม
บอกมึงเลี้ยงลูกมาอีอัปลีด่า
ห้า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 
ห้า
อีก
ห้า
หมื่น
เจ็ดก่อนค่ะ
หมื่น เออ
มันบอกรู้แม่ฉันเอาเจ็ดหมื่นบอกอีนี่มึงเลี้ยงลูกขายเหรอเฮ้ยอีอัปลีด่าไม่มีดูดเพราะในชีวิตจริงของสลัมเป็นอย่างนี้
เออเออเออ เป็นไงนี่
จริงๆ
นี่คนทาง
แล้วก็เลย
จริงๆ
บ้าน
ต่อ
นี่เรียกว่าเถียงกันแบบ
ต่อเหลือห้าหมื่น
ครับแม่
เขาเรียกว่าเถียงกันไฟแลบอ่ะด่ากันกระจุยกระจาย
จริงๆ dialogue เอ่อของซีนเนี้ยมันเป็นมันเป็น
พี่โยคนเดียวเลย
มันเป็น dialogue ของไอ้ไอ้ความที่ย่ากับยายซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งไม่ถูกกันมาตั้งแต่ต้นคือเป็นคนละขั้วแต่
อืม
ใช่
มีหลานคนเดียวกันนึกออกไหมคะ ทองเนื้อเก้าหมายถึงวันเฉลิม
อ๋
ครับ
วันเฉลิมซึ่งเขา
อ
เขาดีอยู่ในโคลนตมอยู่ในความสกปรกของของฝั่งฝ่ายแม่แล้วก็แ
อืม
ยังไงก็ไม่เปลี่ยนความดี
ต่เขาเติบโตมาด้วยธรรมะเขาอยู่กับหลวงตาเพราะว่าได้ทางอ้อมเพราะว่าเออ แม่ไม่เลี้ยงให้ให้น้าเลี้ยงน้าก็เอาไปโยนไว้ให้กับหลวงตาแล้วก็เด็กก็ให้หลวงตาอ่านพุทธประวัติมั่งอะไรมั่งเขาก็ดีในเนื้อเขาแล้วเป็นความอัดอั้นของของย่าซึ่งซึ่งเป็น
อืม ถ้า
dialogue เนี่ยมันจริงๆมันเป็นอะไรหัวใจของเรื่องคือรวมทั้งหมดอยู่อันนั้นคือเป็นความอัดอัดอั้นที่ย่ามันแบบ
อยู่อันนั้นน่ะ
ใช่
สงสารหลานมันจับหัวใจที่หลานมันโดนอะไรโดนอะไรโดนที่แม่กระทำโดน
ครับยาปั่น
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
สารพัดอย่าง
ตลอดอ่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วถามไป
ถามจริงๆว่าถ่าย take เดียวผ่านเลยไหมฮะนะ
เทคเดียวค่ะ
เทคเดียวค่ะ
เทคเดียวผ่าน
บทกี่หน้าบทกี่หน้าฮะยายแลครับ
และและ ที่เถียงกันเนี่ยคือพี่โยเนี่ยคือส่งมาให้อียีแลเนี่ยโดนยีพี่โยด่า
จริงๆ
โอ
ครับ
ด่าละเอียดละออเลยแต่นี้ก็ต่อเนื่องคือสดสดพี่โดพี่โยเราบอกเราจะบีบคอ
้
ซีนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ซีนอารมณ์อย่างเงี้ย จำไว้เลยว่าต้องเล่นให้ได้ภายในเทคเดียว
เอาเทคเดียวต้องผ่าน
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันสุดสุดแล้วการแสดงมันคือการการเอ่อทำสิ่งสมมุติให้เป็นจริงเราต้องเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเวลาอะไรที่ซึ่งมันต้องสร้างขึ้นมามันทีเดียวอ่ะมันสุดโต่งขึ้นมาแล้วพอถ้ายิ่งเทคมันยิ่ง
ถ้าอีก
drop ลงอะค่ะ
ก่อนก่อนถ่ายเนี่ยใช้
ใช่
อืม
เวลาในการทำสมาธิหรือทำอารมณ์นานไหมคะแต่จริงๆรุ่นใหญ่ไม่น่าจะนานแล้วเนอะ
ไม่ไม่นานไม่นานแค่เข้าใจคือเราเข้าใจแล้วก็พี่ออฟพงษ์พัฒน์เขาแบบเขาก็จะอธิบายให้ฟังทุกอย่างเข้าใจหมดแล้วก็ด้วยการที่เราแสดงแล้วเราอินแล้วเรารู้เรื่องแล้ว
เนาะ ค่ะ ค่ะ
เรารู้บทมารู้เรื่องมา
ว่า อารมณ์ของย่ากับยาย
ต่อเนื่อง
ครับ
อารมณ์ของย่าซึ่งหลานโดนถูกกระทำต่างๆนานากับยายซึ่ง เป็นเป็นคนต้นเหตุที่เป็นอย่างเงี้ย
ไม้เหมือนไม้เบาเลย
อืม
อ่าแล้วเพิ่งจะมา
กับเขา
มันก็เลยแบบปะทะกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนทางบ้านน่ะอยากเห็นยายแลด่ายายเจมดดำ
จะไปไหน
คือ
เอาเอาเอาเข้าสคริปต์ลูกเข้าสคริปต์เข้าสคริปต์เอาเข้าสคริปต์
ได้ได้ได้โอเค อยากรู้ว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับกระแส
อ่าอ่า เออ
เอาเป็นว่าไปเดินไปเดินที่ไหนก็มีแต่คนวิ่งมาขอถ่ายรูปนะ
ครั้งแรกที่ออกมาเลย อ่า
อืม
เออ
จากที่แต่ก่อนไปเดินเขาก็จะแบบยิ้มยิ้มเฉยๆแต่เดี๋ยวนี้วิ่งมาขอถ่ายรูปแล้วก็ทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ยกนิ้ว
ซึ่งคนดูตอนแรกเนี่ยจะเกลียดยายแลเพราะยายแลเป็นไอดอลทางเลวแต่
เออ
อืม
ตอนนี้เริ่มเห็นใจแล้วทุกคนก็จะเข้ามาว่าอีแลด่าแซ่บเวอร์เกลียดอย่างนั้นเกลียดอย่างนี้แต่ตอนนี้สงสารยายแลยายแลเป็นคนดีแล้วแต่ฉากชอบดูฉากฉากกัน
เออ เออ
ตอนนี้แต่นี่ฉะเนี่ยพี่ออฟจะบอกเลยว่าทะเลาะกันแต่เอาแบบน่ารักแล้วเพราะอีแลเนี่ยจะเป็นคนหนีคนแต่ด่ากันด่าไม่ให้เต็มปากแล้วตอนนี้แต่บทสดๆจะมาจากพี่โยด่าแรงเราก็จะย้อน
อืม
อืม
กลับ
ซึ่งก็มีเยอะพอๆกับนางเอกนะฮะบทแม่สองแม่เนี่ยนะฮะ
เนาะบทนั้นใช่ไหมคะ
ใช
เยอะพอๆกั่บนางเอกเลย
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ที่บทเด่นๆเลยนะแล้วดังพอๆกันกับลำยองด้วยนะก็คือบทสามจิ๋ว
อืม
ใช
วันเฉลิมสาม
่
น่ารักมาก
รุ่นน่ารัก
สามรุ่น
น่ารักมาก
มาก ได้มีโอกาสเล่นกับสามจิ๋วนี่เป็นไงบ้างคะ
น้องแม็กน้องยอด
โอ้ ต้องบอกเลยว่ายายแลนี่คือคนเลี้ยงหลานมาจริงๆเลย
ค่ะ
สามจิ๋วนี่เป็นคนที่เรียกว่าเมลิกน่ารัก
อืม
ค่ะ
เพราะเมลิกพูดไม่ได้
มาก
พูดไม่ได้
มันอะอะอะคือน่าเอ็นดูส่วนโตมาอีกนิดนึงก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องแต่ไม่
น้องแม็กน้องแม็ก
ค่ะ
ต้องมากเลยน้องแม็กสุดท้ายคือน้องยอดนี่บอกได้เลยนะคะว่าจากนี้เป็นต้นไปทุกคนดูน้องยอดแล้วจะข้างในเนี่ยหัวอกเนี่ยจะตื้นตันน้ำตายังไงต้องไหล
อืม
อืม
บอกได้เลยว่าฝีมือทุกคน
เนอะขนาดเด็กจิ๋วเขาเล่นน่ะน้องย้อนนี่
จริง
ใช่
เล่นทีแบบเราดูเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กเขาเล่นได้แบบแววตานี่ออกมาสื่อแบบสุดๆอ่ะ
ยกให้เป็นความดีความชอบของผู้กำกับค่ะ
ค่ะ
ผู้กำกับเก่ง
พี่ออฟเก่ง
ผู้กำกับเขาละเอียดละออมากเก่ง
ค่ะ
ใช่
มากค่ะ แล้วก็จะใส่อะไรมาในซึ่งแบบว่า จริง ๆ เห็นเขาเป็นคนแบบเอ่อเซอร์เซอร์อย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาเป็นคนที่อ่อนไหว
อ่า
อ่อนไหวแล้วก็ละเอียดมากอ่ะเขาเข้าใจอารมณ์ทุกอันเลยอะค่ะ
ละเอียดอ่อนทุกซีน
โทษนะแม่วันหนึ่งนี่ถ่ายกันอ่าวันละกี่ฉากครับผม
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
วันละยี่สิบ
โอ้
อู้แต่ออกมา
ฉาก
เยอะเยอะ
แต่ออกมาแบบ
งานแบบ the best เลยนะคะ
ใช
ใช่
ยี่สิบฉากถือว่าเป็นการถ่ายละครที่เยอะมาก
่
เยอะ
แม่จะต้องบอกเลยว่าวันนี้ถ่ายปั๊บไม่มีการแบบว่าต้องมานั่งเมาส์ไม่มีออกมาปั๊บเปลี่ยนผ้าดูต่อบท
นะต่อวันหนึ่งอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไป
แป๊บหนึ่งเข้าไปซ้อมถ่ายเลย
เราใช้เวลาถ่ายทำกันนานแค่ไหนฮะกับละครเรื่องนี้
ซ้อม กี่เดือนนะ
สามสิบสองตอนนะหกเดือน
หกเดือนค่ะ
หกเดือนที่
หก
เดือน
ถ่ายทำมาทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้เพิ่ง
เดือน
อืม
มาฮอตฮิตโด่งดังกันวินาทีนี้ขอบอกว่าทองเนื้อเก้านะฮะขอบอกเลยฮะว่าฮอตมายาวนานมากๆยี่สิบสามสิบปีได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ละครทองเนื้อเก้าเนี่ยยี่สิบ
ทำมา
ใครเป็น
สามสิบปี
สองครั้งแล้วค่ะ
ลำยองตอนนั้นใครเป็นลำยอง
สองครั้งแล้วนะ
ตอนแรกคุณอภิรดี
ค่ะ
ครับคุณแม่
แล้วก็มาคุณ
เอ่อคุณ
ต้อม
ต้อมรัชนี
ต้อมรัชนีกร
รัชนีกรค่ะ
กร
เอาที่ไหมเอาอย่างนี้ไหมเราไปดูกันแต่ละท่านว่าเอ้ยก่อนจะมาฮอตฮิตกันเนี่ยแต่สองท่านสองท่านของเราเนี่ยฮะวันนี้แขกจะจะสวยกันขนาดไหน
ครับ ครับ
อ่า
อ่ะเราไปเริ่มที่พี่แอลกันก่อนดีกว่านี่ นี่
หนังสามใบเถาใช่ไหมคะใช่ป่ะคะใช่สามใบเถาป่ะคะ
นี่เรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
ซ้ำไว้เถา
สามใบเถา
โอ
เมื่อสมัยก่อนเป็นหนังใช่ไหมคะสมัยก่อน
เอ้ อ
หนัง
เป็น
เขาทำเป็น
ค่ะ
หนังที่
หนัง
เป็นหนังเป็นภาพยนตร์
ดังมากๆบอกเลยว่าปีสองสามสองสามค่ะ
สร้างปีอะไรนะคะ สองห้าสองสาม
นาพี่เจี๊ยบนวรัตน์ยุตนันท์
ผมยังไม่เกิดเลย
สุวรรณสารเรื่องพิรมเพียวอำภาภูสิทธิ์
เคยพี่พี่แอลเคยเคยเคยนั่งนับเรื่องภาพยนตร์กับหนังเนี่ยเล่นมาประมาณรวมแล้วประมาณกี่เรื่อง
ร้อยกว่าเรื่อง
ร้อยกว่าเรื่อง
ร้อยกว่าเรื่องโอ้โห
โอ้
เมื่อก่อนนี้ไม่จะพูดว่าไงอะสี่มุมเมืองสามเฉพาะสามใบเถาสี่มุมเมืองของบ้าน
ครับแม่
จะเป็นรังสิตทางออกคือต่างจังหวัดแต่ละที่อะโปสเตอร์ใหญ่เหมือนมิสทีนอจะไป
จริงเหรอ
อ๋อ
ประมาณนั้นสามคน ขอโทษนะคะ แต่ละท่าโอ้ยแบบสติเสียทั้งสามคนลูกท่านี้
อืม อืม <laughs> เอางี้มือทางด้านอโยบ้างดีกว่าอโยเคยนั่งนับบ้างไหมว่าละครหนังที่อโยเล่นมาเนี่ย
จำไม่ได้
เป็นกว่า
เยอะมากค่ะ
พี่พี่โยกว่ากับพี่
ถึงสองร้อยไหม
กว่ากับพี่แอล
เกินค่ะ
เกินสองร้อย
เกินค่ะเกิน
เกินเพราะพี่โย
เกิน
เกิน
เกิดก่อน
สองร้อย
ตอนยุคหนังนี่ถ่ายทำงานวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เคยหยุดเลย
ยุคหนังเอาอย่างนี้เราไปดูสิฮะว่าผลงานสร้างชื่อของคุณโย
นี่เรื่องแรก
ขอนี่เรื่องอะไรคะ
นี่
แม่อายสะอื้นค่ะ
โยคะ แม่อายสะอื้นที่เอ่อล่าสุดนี่เป็นคุณนุ่นวรนุชเล่นเหมือน
ใช่
ใช
กันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
สอง
่
เวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ
ร้อยเรื่องโอ้โห
เป็นละคร
โอ้โห ปีสองพันห้าร้อยสิบ
สิบ
โอ้ย
ห้า
ห้า
ยังไม่เกิดเลยอะ
ยังไม่เกิดเลยอะเออ
ยังไม่เข้า ยังไม่เข้าวงการ
เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้นะแม่อายสะอื้นนะเรียกน้ำตาคนทั้งประเทศนะ
หนังอันนี้หนัง อ๋อ ละครใช่ไหม
ใช่ไหมคะเรียกน้ำตาคนทั้งประเทศสมัยอโยเล่นก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตอนภาพยนตร์เนี่ยนะคะคนดูล้นออกมาที่ถนนครึ่งเลนเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ที่โรงหนังนะคะสมัยก่อนโรงหนังเขาจะฉายเอ่อโรงหนึ่งก่อนโรงเดียว
อืม
อ๋อ
แล้วคนคนดูจะดูสองรอบสามรอบสี่รอบไม่เคยดูรอบเดียว
ตั้งแต่ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบห้ามาเอาจริงๆก็เขาบอกอาโยเนี่ยไม่เคยมีวันพักหมายถึงวันพักมีไม่มีช่วงไหนที่ไม่มีงานจนถึงทุกวันนี้
สิบห้า
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่กี่ปีอะ
จนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงครับอโยครับ
กี่ปีแล้วอะ
เราต้องรักษาคุณภาพรักษามีวินัยในการทำงานที่ดีแล้วก็เป็นคนตรงต่อเวลามากแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
ไม่มีปีไหนที่หยุด
ไม่ไม่ไม่เคยสร้างปัญหาให้กองถ่ายเลย
ไม่มีเดือนไหนที่อยู่เฉยๆ
มีช่วงมีลูกอะค่ะ
อ๋อเหรอช่วง
ช่วงมีลูก
อ๋อช่วงที่มี มีมีน้องมีมีคุณขวัญ
มีลูก
อ๋อ
เนี่ยใช่ไหม
ก็พักใช่ค่ะก็พักไปบ้างแล้วก็กลับมาทำงานอีก
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีปีไหนที่อยู่นิ่งๆ
ไม่เคยค่ะ
โอ้แปลก
หนังก็สองร้อยเรื่องอะเจ๊เรื่องเดียวพจน์อานนท์อะเจ๊ง
สองร้อยเรื่องอะเออ
ทุกวันนี้ทำงานเจ็ดวันเลยค่ะ
เลยนะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันทั้งเล่นทั้งสอนทั้งอะไรทุกอย่าง
ทุกวัน
คือตอนนี้อโยเองเนี่ยก็เป็นครูสอนการแสดงให้กับรุ่น
โอ้โห
อ๋อเหรอฮะ
ใหม่ๆด้วยเช่น
ใช่
อืม
เดียวกันอ่า
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับให้ทั้งสองท่านนะครับฝากละครเรื่องทองเนื้อเก้ากันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ออนด้วย
ค่ะ อ่ะแม่เอาก่อนเลยค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะก็จะบอกว่าทองเนื้อเกล้าเนี่ย มีอะไรดีๆในนั้นสอนเยอะถึงตัวเองจะเล่นเป็นตัวที่เลวนะคะแต่ตอนสุดท้ายของเรื่องดูแล้วอย่าขาดสักตอนนึงนะคะจะเห็นความความที่เราเลวแล้วกลับเนื้อกลับตัวกลับใจหรือสิ่งที่ตอบรับกลับมาเป็นความเขาเรียกว่าเวรกรรม
ครับ
มันจะเห็นชัดในละครนี้มากๆเพราะเป็นละครบ้านๆเราจะเห็นถึงเนื้อแท้ๆเลยว่าทองเนื้อเก้าคืออะไร
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ความเลวความดีคืออะไร
ครับอาโยซะหน่อย
อ่าครับ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ก็ ทองเนื้อเก้าเป็นละครที่หลายคนมองว่าแรงนะคะแต่ในความแรงของละครเรื่องนี้มันแฝงไว้ด้วย ประโยชน์ แล้วก็ตัวอย่างในการในสังคมของเราทุกวันนี้ตัวอย่างในการเป็นแม่
ครับ ครับ
เป็นลูก
ครับ
เออเป็นทุกอย่างในการทำให้ครอบครัวเป็นอย่างไร
ครับ
ในการทำให้สังคมเป็นอย่างไรมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากอยู่ในละครเรื่องนี้ถ้าดูแล้ววิเคราะห์ให้ดีเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมเยอะอะค่ะทองเนื้อก้ามันก็เหมือนเพชรเม็ดหนึ่ง
ครับ ครับผม ใช่ครับแม่
วันนี้ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆที่ร่วมตื่นมาคุยกับเรานะครับขอบคุณพี่แอ๊วกับอาโยขอบพระคุณมากๆฮะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ค่
ะ
ผม
ะ